ช่วง inspire me
ปัญหาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็หลังมอค่ะแบบว่าไฟจราจรจะเสียบ่อยมากแล้วก็รถจะติดบ่อยมากแล้ว บางวันแบบวันธรรมดาอย่างเงี้ยตำรวจก็ ดัก แบบไม่มีป้อมอะค่ะแล้วแบบทำให้แบบเดือดร้อนแล้วก็แบบ ไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับอย่างเงี้ยมันก็ผิดกฎหมายในระดับหนึ่งนะคะไม่มีป้อมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการจราจรของ เชียงใหม่เนี่ยค่ะ อย่างรถแดงใช่ไหมคะสำคัญเลยค่ะ ถ้ามาเชียงใหม่เราจะนึกถึงรถแดงใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณลุงรถแดงที่ขับอยู่ทุกๆวันนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยใส่ใจในการจราจรของเชียงใหม่เลยค่ะ ทุกคนจะรู้กันว่าเวลาขับรถเนี่ยถ้าเกิดว่าขับตามรถแดงเนี่ย จะต้องขับระวังระมัดระวังให้มาก ก็อยากให้คุณลุงคุณป้ารถแดงเนี่ยขับ โดยรู้กฎจราจรนิดนึงค่ะขอบคุณ
ครับ ครบถ้วนกระบวนการ
จริงดนตรีบ้านเราที่พี่มองพี่ว่ามันเป็นเรื่องของการ input output อะ input มายังไงก็ output ออกมาอย่างนั้น คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีครอบครัวพ่อแม่สั่งสอนเรามาอย่างนี้ พ่อแม่บอกว่าอันนี้ดี พ่อแม่เราบอกว่าอันนี้ไม่ดีเราก็จะรับรู้มาแค่นั้นใช่ไหมเหมือนกับในบ้านเราก็คือว่า ถ้าค่ายหรือว่าอะไรเนี่ยพยายามจะนำเสนอเพลงอะไรออกมาแล้วก็บอกว่านี่เพลงนี้นะเพลงนี้นะเพลงนี้เนี่ยคือคนฟังบางทีเขาไม่ได้รู้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้อยู่ที่ว่าการนำเสนอของคนที่มีอิทธิพลในการที่จะเอาเพลงพวกนี้ มาเผยแพร่มากกว่าครับ ซึ่ง ที่ว่า ถ้าเกิดมีคนที่กล้าหรือว่าค่ายหรือว่าอะไรก็ตามที่กล้าแล้วพยายามจะนำเสนอเพลงที่ค่อนข้างจะอิสระมากก็ทำออกมาแล้วก็ให้คนฟังเลือก พี่ว่า ทุกแขนงทุกแบบที่เพลงที่ออกมาที่เป็นลักษณะของความเป็นอิสระเนี่ย จะมีกลุ่มอยู่แล้วอย่างถ้าเรารู้จักแต่เพลงประเภทนี้ประเภท A กับประเภท B ทุกชั่วโมงของรายการวิทยุรายการทีวีก็เปิดแต่เพลง A เพลง B แล้วพี่ถามก่อนว่า แล้วคนฟังเขาจะรับรู้เขาจะรู้ไหมว่ามันจะมีเพลง C เพลง D เพลง Z เขาก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น เขาก็จะรู้จักแต่เพลง A กับเพลง B แล้วเขาก็ต้องคิดว่าอ๋อนี่คือเพลงที่ดีที่สุด มีครับแต่ว่า ผลตอบแทนหรือผลตอบรับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นัก ก็อาจจะเป็นแค่ได้ทำในสิ่งที่เองอยากจะทำและนำเสนอ อยากจะดูว่าสักตั้งว่าจะมีคน ชอบขนาดไหน แค่ไหนมากกว่าคงเป็นได้แค่นั้นเพราะว่า พี่ก็ยังเชื่อในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์อะมากเพราะว่าการ โฆษณาการอะไรแบบนี้มันทำให้เพลงที่แบบบางทีไม่มีอะไรมันสามารถจะไปได้ถึงไหนต่อไหนได้โดยที่แบบด้วยความไม่มีอะไรของมันอะแปลกเหมือนกัน ครับเพราะว่ามันมีสื่อพวกพี่ว่าสื่อเนี่ยสำคัญสื่อเป็นอะไรที่แบบมีค่อนข้างมีอิทธิพลกับวงการบ้านเรามากพอสมควร ไม่แค่พอสมควรน่าจะมีมากมากๆเลย
อืม
ทำให้คนที่เป็นพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายได้ภายในช่วงเวลาข้ามคืน ทำได้ ครับพลิกผันอะไรทุกอย่างได้ ความเป็นตัวของตัวเองไงคนที่เล่นดนตรีอาจจะมีความเพลงบางเพลงเล่นไม่ยากเลยทำไมถึงมีคนชอบ พี่ว่าสิ่งต่างๆพวกนี้มันคล้ายๆต้นทางกับปลายทาง ปลายทางมันอยู่ที่คนฟังและคนรับมากกว่านะครับ บางอย่างสิ่งที่เราเล่นออกมา มันยากก็ใช่ในความรู้สึกของเราแต่มันไม่สามารถจะสร้างอะไรใหม่ๆได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ บางทีสิ่งที่ง่ายๆแต่ลงตัว แต่โอเคมันก็ช่วยทำอะไรให้เกิดในสิ่งใหม่ๆได้พี่มองดนตรีคล้ายๆกับข้าวเหมือนอาหารน่ะเหมือนกับว่าเราตักข้าวคำหนึ่งบางครั้งเราตักคำใหญ่ไปมันรู้สึกแบบอร่อยนะเคยกินข้าวไหมครับแบบ คือหิวอะใส่คำใหญ่ๆเลย แล้วมันมีความรู้สึกแบบ อร่อยว่ะแต่มันเยอะไปว่ะ
อืม
อันนี้ก็อย่างแปลกบางอัน นิดเดียวชิมโอเคเว้ย
ของตนเองอ่า
สายกลางเนี่ย นี่พระพุทธเจ้าพูดมาไม่รู้กี่พันปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ ทุกวงการ ที่ว่าดนตรี ในทุกแขนงมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนทำงานเพลง อย่าลืมว่าเราสามารถจะนำจุดเด่นจุดด้อยในแต่ละแนวดนตรีต่างๆที่เราอาจจะไม่ชอบ เอามาใช้ได้ คือบางทีเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองเวลาเราฟังเพลงอ่ะสมมติเราฟังเพลงอะไรสักอย่างความรู้สึกของเรามันจะขึ้นมาว่ากูไม่ชอบ มีสักคนไหมที่จะถามตัวเองว่าทำไมไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะอะไร ไหนลองหาข้อดีในดนตรีที่เราฟังนี้สิมีไหมจะไม่มีคำถามนี้เกิดในใจของคนที่ฟังเพลงส่วนใหญ่กูไม่ชอบไม่ฟังละ ไม่ฟังก็คือออกไปเลยไม่ฟัง อันนี้คือ มันเป็นพี่ว่ามันเป็นโอกาสที่เสียไป โดยเปล่าประโยชน์นะครับก็คือจริงๆแล้วการฟังเพลงเยอะๆพี่ก็มีเพลงที่ชอบและไม่ชอบ แต่บางทีมันก็มีคำนึงขึ้นมาในใจว่าแล้วไงอ่ะแล้วไม่ชอบแล้ววันหนึ่งทำไมฟังแล้วมันชอบพยายามที่จะเอามายัดเยียดไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราแค่พยายามที่จะเปิดใจกว้างแล้วฟังแล้วก็ทำ จับหาจุดเด่น หาคำตอบให้ตัวเองทำไมไม่ชอบทำไมชอบ มีข้อดีไหม ไม่มีข้อดีตรงไหน เนี่ยสำคัญครับ มีผลกระทบมาก เรามองในมุมไหนถ้าเรามองในมุมคนทำงานเพลงแต่ถ้าเรามองในมุมของผู้บริโภคผู้บริโภคได้เต็มๆแต่สิ่งที่เขาได้ จาก 100% เขาได้อยู่แค่ 20% มันเป็นพี่ว่ามันเป็นการสร้างนิสัยในการฟังการรับงานที่ไม่ดี ไม่ดีเพราะว่ามันเร็วจนเกินไปมันง่ายจนเกินไป มันทำให้แบบเพลงอย่างเมื่อก่อนถ้ามีเพลง100เพลงในการฟังเนี่ยเรากว่าจะมาหาฟังกว่าจะรับรู้มันอาจจะใช้เวลาประมาณเกือบ1ปีในการฟังเพลง100เพลงแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยจากกับดนตรีเพราะเราไม่สามารถจะเข้าไป ล้วงลึกแล้วก็ลงไปอยู่ในรายละเอียดของมันตรงนั้นได้เพราะเดี๋ยวก็เอาเพลงใหม่มาได้เพราะว่ามันดาวน์โหลดง่ายครับแต่เมื่อก่อนนี่กว่าจะมีทำมีปกมีอะไรกว่าจะซื้อมาฟังกว่าจะนั่งฟังกว่าจะอินกับมัน เสพถามว่าคนปัจจุบันเนี่ยตัวปกซีดีหรือปกเทปหรือปกอะไรก็ตามเนี่ยไม่เป็นที่นิยมในการเสพละแต่เราเมื่อก่อน ซื้อมาเราต้องมาดูปกซีดี พี่ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากพอๆกับตัวงานแต่เดี๋ยวนี้ในยุคไอทีไม่มีละ มันมีแค่ตัวงาน ซึ่งมันอาจจะถูกลบเลือนไปเมื่อไหร่ก็ได้ มันจบได้ มันแตกต่างกันตรงนี้